คืนคนดีสู่สังคม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวประจำวันพุธที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้เมื่อเวลา 11 นาฬิกา นางสาวนิตยา คงสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานี กระทรวงยุติธรรม พร้อมคณะ และอาสาสมัครคุมประพฤติอำเภอม่วง 30 เดินทางลงพื้นที่เพื่อมอบทุนในการประกอบอาชีพ ให้กับนายสมรประธาน หมู่ 2 บ้านฝากห้วย ตำบลโพนแพง อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากได้รับโอกาสครั้งใหม่ของผู้กระทำผิดที่กลับตัวกลับใจ และได้รับการฟื้นฟูจากสำนักงานคุมประพฤติ จากนโยบายคืนคนดีสู่สังคม ได้มอบให้แก่ผู้กระทำผิดที่ผ่านกระบวนการฟื้นฟูและประพฤติตนดีตลอดระยะเวลาการคุมความประพฤติ โดยทุนสนับสนุนในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้กระทำผิดสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมั่นคง ลดความเสี่ยงในการหวนกลับไปกระทำผิดซ้ำ และสร้างรายได้ที่สุจริตให้แก่ตนเองและครอบครัว ผู้ที่ได้รับทุนมีทั้งการประกอบอาชีพค้าขาย งานเกษตร และงานบริการตามความถนัด โดยสำนักงานคุมประพฤติยังมีการติดตาม ให้คำแนะนำและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การใช้เงินทุนเกิดประโยชน์สูงสุด โครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือผู้กระทำผิด แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความปลอดภัยและความเข้มแข็งให้แก่สังคม เพราะเมื่อผู้เคยผิดพลาดได้รับโอกาส พวกเขาก็สามารถกลับมาเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณค่าต่อชุมชนได้ตลอดไป สมพงษ์ อนุวรรณ รายงาน